Sunroof moonroof นะฮะรุ่นใหม่ๆเนี่ยไปถึงที่นั่งข้างหลังได้เลย ดังนั้นมันเป็นกระจกครับท่าน แต่จะใช้ฟิล์ม paint protection film มาติดกระจกนั้นไม่ได้ครับนะมันคนละประเภทวัสดุกัน เราไล่มาเลยครับตั้งแต่ตัว body ด้านหน้า bumper ไฟหน้าฝากระโปรงนะครับรวมถึงกระจก windshield และรวมมาถึงด้านหลังเรียกว่า roof นะฮะ roof นี้ก็ใส่ตัว paint protection film นะครับหลังคาด้วยมาติดตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่นิยมกันเยอะขึ้นมากเลยในการใช้รถในเมืองไทย จริงๆแล้วในต่างประเทศที่มีอากาศเย็นสบาย มีวิวที่สวย มีมลพิษน้อยๆเนี่ยเขาก็นิยมใช้ sunroof moonroof นะฮะเดี๋ยวนี้โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยนะฮะอันนี้จะเป็นรถที่เป็นรุ่นเก่านิดนึงก็จะมีซันรูฟมาให้ ในพื้นที่ที่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยไปถึงที่นั่งข้างหลังได้เลย ดังนั้นมันเป็นกระจกครับท่านเพื่อกระจกแล้วสิ่งที่มันจะต้องตามมาเขามีข้อดีก็คือการใช้ประโยชน์จากเขาในการมองทิวทัศน์เปิดรับลมอะไรก็สุดแล้วแต่มันเป็นกระจก สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นคือความร้อนจากแสงแดดนี่ประเทศไทยร้อนนะฮะ การมีซันรูฟเกินครึ่งหนึ่งของพื้นที่หลังคาเนี่ยก็สร้างปัญหาในเรื่องของการความร้อนห้องโดยสารภายใน ดังนั้นสิ่งที่ต้องใช้ก็คือท่านต้องใช้ฟิล์มดีๆ ที่มีคุณสมบัติในการลดอินฟราเรดสูงๆเลยนะครับ จะอ่อนจะเข้มอะไรไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าท่านต้องใช้ฟิล์มที่มีความเคลียร์ใสไม่ใช่ขุ่นมัว และกันความร้อนแบบสุดๆไปเลยนะอันนี้ Ameritech มีให้ท่านใช้ครับเป็นรุ่นพิเศษสำหรับที่จะใช้กับซันรูฟนี่ภายในนะครับแต่นี้มาดูภายนอกครับที่เป็นกระจกทั้งหมดคือกระจก ดังนั้นมันก็คือเหมือนตัวถัง แต่จะใช้ฟิล์ม paint protection film มาติดกระจกนั้นไม่ได้ครับนะมันคนละประเภทวัสดุกัน จึงจำเป็นต้องออกแบบฟิล์มโดยเฉพาะก็เรียกว่าเป็น Sunroof Protection Film หรือเรียกสั้นๆว่า Sunroof Film นั่นเอง Ameritech มี Product ตัวนี้นะครับให้บริการกับ ท่านผู้ที่รักรถ อยู่แล้วนะฮะสอบถามได้ตามร้านค้า ฟิล์มตัวนี้จะทำการปกป้องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้แหละครับ คือ Sunroof Protection Film เป็นฟิล์มที่มีความหนานะฮะหนากว่าตัวที่จะใช้กับตัว windshield อีกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนสุด มีความทนทานต่อแสงแดดพอสมควรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปกป้องสะเก็ดหินดินทรายกิ่งไม้ละได้อย่างเต็มที่เลยนั้นถ้ามีติดไว้นะข้างในติดฟิล์มกรองแสงกันความร้อนดีๆ ข้างนอกก็ใช้ Sunroof Film หรือ Sunroof Protection Film ที่มีคุณภาพอย่างของ Ameritech ในราคาไม่เท่าไหร่ ถือว่าไม่ได้แพงมาก ไหนๆท่านจะปกป้องนะครับ ทั้งคันเลยนะฮะ ซันรูฟท่านอย่าลืมนะครับ sunroof moonroof ก็สุดแล้วแต่รุ่นแต่ละรุ่น ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับมันนี้ออกแบบมาเฉพาะ sunroof moonroof เท่านั้น และนี่คือสิ่งดีๆที่ Ameritech พิถีพิถันค้นหา นะศึกษาหาสินค้าที่ดีๆ ในราคาที่ไม่แพงในราคาที่เหมาะสมมาให้กับท่านทุกท่านที่มีความรักรถปรารถนารถให้รถของท่านอยู่กับท่านเป็นนานๆมีความสวยงามไม่เกิดความเสียหายใดๆ จากสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่คาดคิด และนี่คือครับสาระดีๆครับ ผมฝากไว้นะครับ ท่านชอบท่านเห็นว่าประโยชน์ ในคลิปอย่างนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านเพื่อนฝูง คนที่รู้จักคนที่มีความรักรถ ท่านแชร์ คลิปเหล่านี้นะครับไปให้กับบุคคลเหล่านั้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์เพราะเรามีสินค้าดีๆ จริง ๆ ในการที่จะปกป้องรถ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ